สวัสดีครับ พี่ๆ น้าๆ เพื่อนๆ นักตกปลาทุกๆ ท่านนะครับผม ก็วันนี้เราอยู่ที่บ่อสำเริงฟิชชิ่งนะครับ อยู่ที่โรจนะอยุธยานะครับ วันนี้เรามากับพี่ณะแล้วก็ดาบยอดนะครับผม น้ายอดนะครับ วันนี้เรามาที่บ่อสำเริงก็ค่าคันคันละ 40 บาทนะครับน้าๆ แล้วก็ปลาชั่งออก ก็แล้วแต่ว่าเป็นปลาประเภทไหนนะครับ ถ้าเป็นพวกยี่สกปลาจีนก็โลละ 30 บาทนะครับ ถ้าเป็นปลานิลก็โลละ 40 บาท ก็อันนี้เป็นทางเข้าบ่อนะครับ อยู่นี่จะมีซุ้มบริการด้วยนะครับผมนะฮะ ถ้าน้าๆ ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อจองแพจองซุ้มได้นะครับ ถ้า walk in เข้ามาก็ลุ้นหน่อยนะครับน้าๆ ก็กติกาก็ประมาณนี้ครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาจ่ายค่าคันกันนะครับ
เคยมาไหม
เคยมาครับ
นั่งบ่อไหนเอ่ย
เคยนั่งบ่อใหญ่ครับ
บ่อใหญ่ ตอนนี้ฝั่งรถวิ่งเต็ม
เต็ม
แล้ว
เอา
เหลือ
แถวนี้ก็ได้ครับ
เหลือแต่หน้า 25 เนี่ย อันนี้คือ 25 อยู่ข้างใน หน้า 25 คือต้องเดินเข้าไปเล้าไก่อยู่ตรงนี้
แผนที่บ่อ
นะ ถ้าบ่อใหญ่ฝั่งรถวิ่งนะคะ ไม่งั้นก็เหลือฝั่งนี้ 54
เอาแถวนี้ก็ได้ครับ
เดินไปเลาะกำแพงซุ้มที่สอง
ซุ้มที่สองใช่ไหมครับ
ใช่ 54
ครับ
อันนี้เต็มหมดเลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้ก็ยังว่างอยู่ แต่มันไกล ต้องเดินไปเอง โซนตรงนี้ต้องเดินไปเองหมดเลยค่ะ เพราะว่ารถเข้าไปไม่ได้ เออ ลูกค้าต้องเดินเข้าไปเอง เห็นป่ามะพร้าวตรงนู้นไหม
แต่ว่าถ้าเราจะเล่นปลา เราต้องเข้าไป
แถวนี้ว่าง ยังว่างอยู่ไหมครับ
ตรงนั้นไม่ว่างแล้วค่ะ ว่าง 54 แล้วก็มาโซนตรงนี้เลย ตรงนี้เต็มหมดแล้ว
แต่ว่าแถวนี้ก็ดีเนาะ
ใช่ แล้วตรงนี้ก็จะเดินไกล
แม่น ตรงนี้มันดี มันเล่นได้ไกลแต่ว่าต้องย่างไกลเนี่ย
ใช่ ไม่งั้นก็ตรงเนี้ยมีคนจอง มีคนหมดแล้ว ก็เหลือตรงนี้ก็จะหน้าก็จะแคบ ก็
หน้ามันแคบ
ตีอย่างเงี้ย แต่มันจะเป็น
ใช่ มันไกล
แต่ถ้าตรงนี้มันก็จะกว้างไปเลย หัวมุมตรงไว้นั้นเลยอะ ตรงไว้ตรงนู้น แต่ว่าต้องเดินไปไกลหน่อย เอาอันไหนเอ่ย
เอาเลย
แล้วแต่ได้เบิดละผม อาหารที่ก็ได้ใกล้ๆเลย
แล้วก็เหลือตรงนี้ซุ้มหก ใกล้ๆ แล้วก็เหลือก็จะเป็นบ่อยาวกับบ่อลึกตรงนี้แหละแล้วก็บ่อหลังเคาน์เตอร์
เอา เอานี่ก็ได้ครับ
อ่ะ54เนาะ
54 สองคัน
เนี่ย2,000กับซุ้ม 54
แค่นี้ก็
เดี๋ยวมาฝากผลงานอีกทีนะครับ